สวัสดีพี่น้องครับ ตอนนี้ในช่องของเอกอภิวัตรลำเพลิน Official นะครับพี่น้อง อีหลามาแล้ววันเห็นแบบๆกระสียางน้ำกลนขึ้นหานก่อน
อุ้งอิงมาแล้ว
เอื่นว่าเป็นแต่ตื่นเต้นให้
ว่าจังไหน
หัวใจเจ้าเด้ออีหลา
เออเสียงมันดี
หัก คำว่าสู่มาด้วยกัน บ่มีเจ้าประคองบ่มีน้องเมื่อนั้น อายคงบ่มีมือนี้
เสียงเสียมเนี่ย
มอง
เสียงดีครับพี่น้อง
สอง
อะไรของดี
คอยคิดว่าเป็นอา
อย่านะเดี๋ยวเจอของดีมาจาก กระเป๋าหรือเปล่ากระเป๋ามีความลับหรือเปล่าวันนี้
ไอ้เคยเป็นคนหักเสือ ไอ้เคยเป็นผัวที่ไว้ เจ้าเคย
ขนาดไม่มีโน้ตใช่ไหมนี่
ผ่านไปแล้ว
อะไร
พี่แซมลองมวนให้พี่น้องแต่ว่าบริหารจบเพลงนะครับ เนื่องจากว่าเป็นผลงานเพลงลิขสิทธิ์นะครับ พี่น้องนาซีเข้าใจดีว่า เป็นอย่างไรเพลงแบบขาดขาดช่วงขาดตอน
แกะดีหรอก
นี่แหละครับสาเหตุก็คือเป็นผลงานเพลงลิขสิทธิ์นะครับก็เลยไม่สามารถถ่าย
นี่
จนว่า
อันนี้น้องแซมนะครับออดิชั่น ผ่าน 40 คนนะครับ
40 คน
รอบนี้ มากับบอกเงาะบอกเงาะพ่อเงาะวันนี้มีเพลงอย่างมาโชว์ลูก
ธรณีกันแสง
ครับ มาเป่าหาพ่อ อาจารย์มีเพลงอะไรอีกลูกอ่ะวันนี้เปิดโอกาสให้ในการมาแล้ว นะครับ เดี๋ยวอุ้งอิงจะร้องก่อนไหม เดี๋ยวให้พี่สอนเล่นก่อนเดี๋ยว โอ้ยหลานจะลองเล่าไปดี
ลีลาวดีคือคน
ลอกคู่กับไผคู่กับไอ้
เรวตาฮักลีลาวดีค่ะ
ลอกคู่กับไอ้บ่ลีลาวดี
โอ้ย
เขาก็พ่อเขาคุณเนี่ย นี่จะกล้ามาไอ้
ไอ้ไม่จิตใจก็บอกไอ้
พ่อแหลมยังรอกว่า
เออ
พ่อ
ดีพอดีแล้วเป็นน้องได้เลย
ผู้ใด
นี่
เป็นน้องใคร
น้องผู้หญิง
โอ้
น้องพี่เขียว
บ่มีเขียวกินท้อง
ไกลเลยไกลเลย
มันกินข้าวกินข้าวหมูเลย กินข้าวหมู
กินเนื้อหนักกว่า
อุ้มมวนไหมวะ
เอาฉันหลอกเลย
เดี๋ยวให้น้องร้องเพลงขึ้นหนึ่งครับผม ไปข้างหน้าก็ได้ลูกไป ลงไปข้างหน้าหาแม่เลยไป พี่น้องที่อยู่ภายรอบนอกครับตอนนี้เดินทางมาถึงแล้วมาซื้อบัตรซื้อตั๋วเดินใน ครับผมใครที่มาทีหลังเนาะสบู่อิงออนวันนี้ยังไงครับพยุทธครับ
ไปที่บูธงานนะครับสบู่สมุนไพรงอนปกติแล้วราคาก้อนละ39
ครับ
บาทแต่วันนี้6ก้อน200 บาทนะครับบัตรเข้างานฟรี1ใบ
นั่นไง
หรือไม่มั่นใจเดินไปซื้อบัตรก่อนแล้วนำบัตรนะครับมายื่นให้กับทางทีมงาน
เอาสบู่ก่อน
ดูนะครับแล้วเพื่อไป
ค่อยเอาบัตรมายื่นเข้างาน
แมน
เป็นอย่างนี้ ลีลาวดี ออกมาหาอายแน่
อย่าเฝ้าจ้ารับเงินก่อน
<laughs> จะเปล่าจะเอาเงินก่อนพี่น้อง
ลีลาวดีเอ้ยนี่บ่น้อยอยู่นี่เนาะลีลาวดีเนาะ
นี่ ขอบคุณครับขอบคุณทุกกำลังใจ ครับจากพี่น้องที่ซื้อบัตรซื้อตั๋วเดินในเข้ามาแล้ว
อายฮักเจ้าอีหลี ลีลาวดีน้องฮักอายบ่
ก็ฮักคือกันละเนาะถึงน้องบ่ฮักคงบ่กล้าเว้า สิเป็นหรือจังใด
อายคนต่ำต้อยได้ฮักกับเจ้าก็ล้ำความตาย
จังแม่นฮักปานเป็นไห้น้องกะฮักอายยอมตายนะพี่
อายฮักเจ้าอีหลีลีลาวดีอายเว้าจากใจ
อิหยังนะบ่ชัดเว้าไหม เรวัตหักไผเว้าไหมเดี๋ยวนี้
ใจ
ยับเข้ามามีแนวบอกพี่ผู้บ่าวลีลาวดี ชื่อเรวตา
ลีลาวดีเอ้ย ออกมาหาอายแน่ลีลาวดี
พี่น้อง เพลงครูเหมือนนี่
เอากระบายซะเนาะ
พี่แซมก็เสียงดีน้องหญิงก็เสียงดี
มาเด้อพี่น้องอยู่ภายรอบนอกอยากถ่ายรูปกับอุ๋งอิงนะครับกับทีมงานของเรา
ลองเพลง
ตอนนี้เข้าสู่ภายในนะครับจากโอเก้อำนวยใจ
เอียงเกาะเรวตะฮักนะลีลาวดีเพลงนี้บ่ได้ยินโดนแห้งแต่ก่อนเป็นเพลงครูที่แบบว่า
ใช่
ได้ยินบ่อยมากปีใหม่สงกรานต์นี่พากันร้องคาราโอเกะนี่อุ้ยแบบม่วนคักเพลงนี้
สองมือรถกระเป๋าสองเท้าก้าวออกมา
แล้วก็หลายๆวงก็ไปทำโชว์เยอะมากนะครับที่ผ่านมา
หอมก็ได้ แต่อายห้ามหอมผู้อื่น
นะครับหรือปลาแหลมทีมงานตอนนี้ออกสู่หน้าเวทีแล้วพี่น้องเฝ้าเข้ามาเย้เว้ยเย้เว้ยอยู่ใส่มาเอามาไล่มาเอาตีบแล้วพี่น้องเอิ้นหาอยู่เพีย
ป้า
มาเด้อ มันอยู่แก่ไหนล่ะพอดีนี่คือมาเอาตีบมาเร็วๆไหน
ให้หมด มาลัยพวงนี้ให้หมดเลยเหรอครับให้ยายเพิ่มหมดเลยเลยนี่
นี่พี่น้องมายืนรอให้ตอนนี้ประมาณจาก
โอ้โหเดี๋ยว
3,000 นี่แหละได้นี่ก็ได้
ประมาณ 3,000 ได้ครับผม
มาเด้อมันบ่ขึ้นมาบ่ได้เด้อมาหาเงินบ่ได้มาหาแนวหมอนเด้อเจ้ามา
เออ เพิ่นสีเมื่อ
เพิ่นว่าเพิ่นให้แล้วเพิ่นจะสิเมื่อ
ให้มาลัยหลังสีเมื่อคันยายเบิกมาเพิ่นกับสีเมื่อ
มาได้เอาไว้ก่อนนี่แหละเอาไว้ก่อน
ประมาณ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 5
มันใคร
หลายหลายหลายยังว่า
มันไข่เนี่ยมันไปเต้นอยู่หันหลังหันหัน
ไปบ่
บ่
ตอนมันไปเต้นอยู่มันไข่กู
มาเด้อมาไล่ถ่าย
เด้อ มันแต่งตัวแล้วไปพูดแล้ว อันตอนมันเป็นมันเป็นบ้านนอนเอง
อ่ะเดี๋ยวมันหลงเวทีสิ
มันหลงเวที
เดี๋ยวยิงเลยยิงสาว
พอวัดไหนล่ะจ้า
เออ
นะกับไม่หลาย
อย่าโทรมาโทร
เอาเพลงอะไรลูก
อืม
มันมีอยู่เพลง
อย่างเนาะ
น้ำตาอีหลาหน่อยค่ะ
น้ำตาน้ำตา
น้ำตาอุ้งอิงน้อย
เว้ย
น้ำตาสาวแหนมน้อยพี่น้องเปลี่ยนเพลงแล้ว
แล้วผมจะมาเห็นตัวจริงเสียงจริง
เออ
มาเขาเล็กเลย
ฝากแก้แหลมไปพอครับ
เออ นี่แหละแม่นั่น
แม่ไป
แม่
แม่พญาบ่
พญายัง
พญาลิง
คือกล่าวว่า
งานนี้ก็บ่เกี่ยวได้พอ
พ่อ
เอาเอง
พ่อเพิ่นส่งมาให้ผมก็เลยอยากเฮ็ดซื่อ
เอา คิดเอาตัว
เนี่ยคือกูเรื่องนี้
ๆโอ๊ย
ตาย
เออว่าจะมากล่าวว่านี่
เฮ้ย
ขนาดลงไป
อยากคนกล่าว
แม่
ถ้าจะเอาบักพร้าวให้เรามือขึ้นอาจจะเอาข้าวเหนียวนั่งกินบักพร้าว
อีหลีอีหลีหัวแซ่บ
อันเดี๋ยวผม
แต่ถ้าบอกแซมแต่บอกเผาแล้วก็บ่พาได้น่ะ
อันนั้นไปขึ้นเองหรือเปล่า ไม่ขึ้นเองหรือว่าเพิ่นเอามาให้ครับ
เราสิมีความสามารถพิเศษเท่านั้นถ้าเอาเผาแล้วจะต้องใส่มีดพา
เขาใส่ยังครับ
เราตัดแล้ว